สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาเล่าสู่ฟังจ้า ได้เดินทางเอาข้าวกับอาหารการกินของใช้นะจ๊ะไปให้แม่ที่บ้าน แต่ว่าเราอยู่ต่างพื้นที่กันเราก็ต้องเคารพกฎสังคมนะจ๊ะในยุคโควิด ก็คือทุกคนน่ะออกมาทักทายกันในระยะที่ห่างมากๆ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะเข้าไปไหว้แม่ไปกอดแม่หรือว่าจะไปแบบ กินอาหารด้วยกันได้อะไรอย่างงี้เนาะเราก็เลยขนของได้แต่ขนของวางข้างนอก แล้วก็ มีแอลกอฮอล์สเปรย์ขวดหนึ่งฉีด แล้วก็วางของไว้ให้กับแม่กับหลานนะจ๊ะให้เขามาจัดจับเอาเอง แล้วเราก็กลับกันเลยจ้ะคือในระยะเวลาก็คือเหมือนกับเราไปขนส่งสินค้าแค่นั้นนะจ๊ะไม่ใช่เป็นการเยี่ยมเยือนแบบครอบครัวแบบแบบเหมือนปกติแต่ก่อนนะจ๊ะ ก็ก็ถือว่าต้องทนทนทนกันสักนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยุคโควิดระบาดเราก็ต้องป้องกันนะจ๊ะแต่ว่า ด้วยความที่ ความจำเป็นนะจ๊ะเรื่องอาหารการกินเราต้องเอาไปให้แม่นะเนาะเราก็เลยต้องปฏิบัติตามกฎนะจ๊ะแล้วก็กลับกันเลย ก็ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรแบบนั้นได้เนาะ ใช่ <laughs> หากันไม่ได้ อย่ากอดหลานชายว่ะอย่ากอดหลานสาว สเปรย์แอลกอฮอล์อยู่นี่นะ เตอเอาสเปรย์อาฉีดแล้วรอบนึงแล้วก็ฉีดอีก
อากว่าอากว่าอาเป็นโควิดนะ
ใช่
เขานับใหม่นะหรือว่าเคสใหม่
ก็กลัวโควิดเดี๋ยวแม่กลับแล้วเด้อแม่ว่าดี
ค่าอะไรน่ะ บาย
ฮายา ไม่ได้เข้าบ้านเลย ไม่ได้อยู่ มาหาแม่แป๊บนึงจ้าแล้วก็กำลังกลับละตอนนี้ ไม่ได้เข้าบ้านเลย คือว่าเขาไปอยู่ตรงหน้าบ้าน แล้วกลับเลย สวัสดีจ้าก็จะมาพูดถึงคลิปวิดีโอที่เราได้ถ่ายทำนะจ๊ะเป็นคลิปไปเยี่ยมบ้านในยุคโควิดจ้ะ ก็เป็นเป็นเป็นเหตุจำเป็นนะจ๊ะที่เราได้เดินทางเพื่อที่จะเอาอาหารการกินไปส่งให้กับครอบครัวจ้ะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็แก่แล้วเนาะอยู่ที่บ้านแล้วที่นี่พอยุคโควิดเนี่ย ก็รอบนี้มันระบาดก็ค่อนข้างที่จะ เป็นวงกว้างนะจ๊ะก็ก็เลยแก้กระเซฟตัวเองแล้วก็อยู่ที่บ้านนะจ๊ะไม่ได้ออกไปไหนเรา การจะขี่รถไปซื้ออะไรก็ลำบากเพราะว่าแม่เนี่ยก็จะปวดขาก็จะมีสั่งออนไลน์ที่ ร้านสะดวกซื้อนะจ๊ะก็แต่มันก็จะไม่มีของพวก ของใช้จำเป็นอย่างเช่นพวกข้าวสารอาหารพวกอาหารสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยตัดสินใจว่า จะเอาอาหารเอาของข้าวสารอะไรเงี้ยจะไปให้แม่เพราะว่ามันไม่มีขนส่งเอกชนนะจ๊ะคือคือไม่มีขนส่งส่งเอกชนที่ที่ว่าเอ่อเขาจะรับอันนี้ไปส่งให้อ่ะจ๊ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปเอง แล้วก็มันมีพวกผลไม้พวกของสดนะเนาะเราก็เลยต้องเอาไปให้แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญคือข้าวสารจ้ะข้าวสารเนี่ยเอาไปเป็นกระสอบเลย ไปเป็นถุงปุ๋ยเลยจ้ะ ก็เอาไปให้แม่แต่การไปของเราเนี่ยคือเราก็ โทรติดต่อแม่แล้วก็คุยกัน ว่าเออถ้าเราไปนะเราจะไม่เข้าบ้านนะเป็นการ save ตัวเองคือคุยคุยกันแบบเข้าใจเพราะว่าการการที่เราจะไปต่างพื้นที่ในยุคโควิดนะเนาะเราก็จะต้องปฏิบัติตามกฎของสังคมเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นมาเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนต่างพื้นที่มาได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ ทำไมถึงอ่ะถึงมาเยี่ยมกันในตอนนี้อะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกไม่ดีก็เลยบอกว่า อ่าจะไปแบบ ขนส่งนะจะไปแบบขนส่งของให้เอาของไปส่งที่บ้านเสร็จแล้วก็กลับเลยก็เหมือนอย่างในวิดีโอที่เห็นนะจ๊ะก็คือ แฟนถอยรถเสร็จแล้วลุงมนก็ขนของแล้วก็ขนของลงไปแล้วก็ทำการ save ตัวเองคือใส่แมสตลอดเวลาแล้วก็ ทุกคนต่างฝ่ายต่างอยู่ห่างกันเลย หลานชายหลานสาวคือแม่อะไรก็อยู่ห่างกันแล้วก็เราก็ใส่แมสกันเนาะแล้วก็คุยกันแบบระยะไกลๆอะจ้ะสวัสดีแม่บอกลาแม่ไหว้แม่ก็คือไกลๆกันเลย คือไม่ได้เข้าไปหากันเลย แล้วพอขนของเสร็จก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็บอกให้หลานสาวนะวิ่งมาเอาอ่าสักครู่นึงก็ค่อยวิ่งมาเอาของไปเก็บหน้าอะไรเงี้ยจ้ะเสร็จแล้วเราก็ลากลับคือรถกลับเลย ก็คิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงคือคิดถึงครอบครัวเนาะแต่ว่า มันเป็นยุคโควิดเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของสังคมนะจ๊ะคลิปนี้ก็เลยจะมา ต้องการสื่อสารให้ให้ให้บอกว่าให้รู้ว่า เออบางครั้งอ่ะเรามีความจำเป็นในการที่จะต้องเดินทางเอาอาหารไปส่งเพราะว่า เอ่อในยุคโควิดนะเนาะมันก็ ค่อนข้างที่จะไม่ได้หาเงินนะนะจ๊ะก็ ก็จะฝืดเคืองสักหน่อยนึงเราก็เลยต้องเอาของข้าวสารอาหารแห้งที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปส่งทั้งครอบครัวนะจ๊ะแต่ว่าเราก็ได้ปฏิบัติตามกฎจากแบบเคร่งครัดเลยทั้งใส่แมส เจลแอลกอฮอล์สเปรย์แล้วก็ไม่มีการแวะระหว่างทางแล้วก็กลับมากินข้าวที่บ้านคือไปส่งเสร็จตีรถกลับมาเลยจ้ะ ขึ้นรถไปประมาณชั่วโมงครึ่งไปถึงบ้านแม่ประมาณ ขนส่งลงลงประมาณสักขนของลงประมาณสักห้านาทีอะไรเงี้ยจ้ะก็กลับเลย ก็บอกอ่าสวัสดีแม่สวัสดี สวัสดีแม่แล้วก็กลับมาเลยจ้ะคือ เป็นอะไรที่ ปรับตัวตามสถานการณ์นะจ๊ะซึ่ง ก็ถามว่า เราก็เพิ่งเคยเห็นนะเนาะในยุคนี้แต่ว่าก็ขอให้เราได้ทำตามกฎนะจ๊ะแล้วก็มีความสบายใจก็เลยอยากบันทึกวิดีโอนี้ไว้เป็น อ่าไว้เป็น ความทรงจำเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นหลักฐานด้วยว่าเราปฏิบัติตามกฎของสังคมนะ เรา เราพยายามที่จะ ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยคือเราไปขนส่งแล้วเราก็กลับเลยอะไรเงี้ยจ้ะ ก็ เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาให้กับทุกคนที่มีความจำเป็นอาจจะต้องเอาอาหารการกินไปส่งกับครอบครัวในต่างพื้นที่นะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอบ้านสวนลุงมนจ้ะขอบคุณมากจ้ะสวัสดีจ้า